ฟินฟินจุกจุกกันอีกแล้วนะครับกับผลงานของผมบาสเทพบอลในครอบครัวเมื่อคืนนี้นะครับใครที่ตามไปก็ยินดีด้วยนะครับก็วันนี้สวัสดี FC ทุกท่านสำหรับ FC หน้าช่อง FC ในเทพบอลและก็ FC ในสปอนเซอร์ใหญ่ของพวกเราด้วยในวันพฤหัสที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ก็มีฟุตบอลพอสมควรนะครับที่น่าสนใจที่ตัวผมบาสเทพบอลก็คัดมาให้ครับสำหรับ 3 ทีมนะครับที่น่าไปแยกเน้นใส่หนักในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ก่อนจะไปนั้นครับก็ฝากผลงานเมื่อวานนี้ก่อนเลยครับโชว์ผลงานกันหน่อยครับฟินๆจุกๆกันทั้งครอบครัวครับตัวซุปเปอร์ VIP นะครับตัว VIP ตัวมองบนแล้ว 1 ชุดโครงการทำงานกันครบนะครับก็ตามนี้เลยฟินๆจุกๆกันทั้งครอบครัวครับใครที่ตามบาสเทพบอลไปขอแสดงความยินดีด้วยไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิกใหม่ครับที่ยังไม่เข้ามาในเทพบอลของพวกเราครับตอนนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่ครับอย่างที่บอกครับการจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ของผมนั้นนะครับจิ้มเข้ามาแล้วนะครับเป็นเพื่อนกันนะครับคุณจะได้เข้าครอบครัวฟรีของเทพบอลก่อนเลยรับแนวทางวันละตัว1ตัวนะครับแนวทางที่แม่นยำนะครับและพอใจค่อยเข้ากลุ่ม VIP ของพวกเรานะครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับจิ้มเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมมีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากทุกวันนะครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันมีแนวทางฟุตบอลสดให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยที่สำคัญครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100% แน่นะครับที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยไว้ใจไม่ได้มาอยู่กับเราอันนี้ผมรับประกันนะครับค่ำคืนนี้ครับผมจัดมาให้3ทีมน่าเชียร์นะครับจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับคู่แรกนะครับก็ไปกันที่ศึกตุรกีครับโบลูสปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกาลาตาสลายครับก่อนเกมโบลูสปอร์อยู่ในดิวิชั่น2ครับส่วนกาลาดิวิชั่น1นะครับในลีกตุรกีณตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 2 ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองครับกาลาบุกได้เปรียบอยู่เยอะพอสมควรครับบังคับชนะถึง2ประตูขึ้นไปกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮนะครับเคยเจอกันมาในหนล่าสุดครับต้องย้อนกลับไปในปี 2019 ก็เป็นรายการนี้ครับเป็นกาลาชนะโบลูสปอร์มา4-1ครับในการเจอกันหนล่าสุดนะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างโบลูสปอร์เจ้าบ้านครับเอาชนะคู่แข่ง2เกมครับแพ้2เสมอ1นะครับกาลาตาสลายครับเอาชนะคู่แข่ง2เกมเหมือนกันครับเสมอ1แพ้2เกมนะครับใน5นัดหลังสุดของพวกเขาครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านโบลูสปอร์ครับจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามนะครับในค่ำคืนวันนี้ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างกาลาครับก็มีบาดเจ็บตัวเดิมๆครับนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามเช่นเดียวกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลครับที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของกาลาตาสลายครับเหนือกว่าเยอะครับวันนี้ความได้เปรียบเดียวของโบลูสปอร์คือการเล่นในบ้านเท่านั้นครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับทุกๆอย่างเป็นรองกาลาหมดเลยนะครับวันนี้ผมคิดว่ากาลาจะทำได้ครับ1ประตูมาไวไหลลูก2แน่ทีมเหนือกว่าเยอะนะครับผมคิดว่ากาลาเอาด้วยในรายการนี้นะครับก็กำลังขับเคี่ยวแชมป์ลีกแล้วก็รายการนี้น่าจะเอาอีกหนึ่งรายการนะครับผมคิดว่าพวกเขาทำได้วันนี้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่มีผิดหวังครับคู่ที่2นะครับก็ไปกันที่ศึกโกปาเดเลประเทศสเปนกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของเลอันโซซิดัดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโอซาซูน่าครับคู่นี้ก่อนเกมโซซิดัดอันดับที่9ครับส่วนโอซาซูน่าอันดับที่8ของตารางลาลิกาสเปนในตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟกันเวลา 1:30 บ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองโซซิดัดได้เปรียบนะครับต้อง บังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับ1ประตู1มุม2ประตูคือเฮเต็มๆนะครับในคู่นี้ครับเคยเจอกันเป็นหนล่าสุดครับเป็นโอซาซูน่าครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซซิดัดมา2-1นะครับส่วนผลงาน 5 นัดหลังของทั้งคู่ครับอย่างเจ้าบ้านโซซิดัดครับก็เอาชนะคู่แข่ง2เกมแพ้3เกมนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับโอซาซูน่ามานะครับในนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับเพิ่งเจอกันมาเมื่อวันที่3นี้เองนะครับส่วนโอซาซูน่าครับก็ชนะคู่แข่ง2เกมเสมอ2แพ้1เกมนัดล่าสุดก็อย่างที่บอกครับเอาชนะเรอัลโซซิดัดมา2-1ในลาลิกาสเปนนะครับแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาลงสนามกันนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดครับจะขาดนะครับฮามารีตาโอเล่ครับตัวเดียวนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับในค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกับโอซาซูน่าครับก็เจ็บหน้าเดิมครับก็ไบอันซาลาโกซ่าครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามฉะกันในค่ำคืนวันนี้นะครับแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์และอยากให้เลือกมองกันครับมองทางด้านของเจ้าบ้านเรอัลโซซิดัดได้เลยนะครับวันนี้ความได้เปรียบพวกเขาเล่นในบ้านด้วยครับตัวผู้เล่นศักยภาพทีมถือว่าเหนือกว่าทางด้านโอซาซูน่าอยู่เล็กน้อยนะครับและผมคิดว่า เรอัลโซซิดัดเป็นทีมที่เล่นบอลถ้วยดีครับชอบเน้นกับบอลถ้วยอยู่แล้วผมคิดว่าพวกเขาไม่น่าพลาดครับการเล่นในทีมตัวเองวันนี้1ประตูมีแน่ๆนะครับแค่นั้นลุ้นเม็ด2กินเต็มแค่นั้นครับผมว่าเรอัลโซซิดัดทำได้วันนี้เลือกเชียร์พวกเขาจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3นะครับก็เป็นศึกคาราบาวครับอังกฤษนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับก็ลิเวอร์พูลครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้เกมแรกครับสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะมาก่อน1-0นะครับคู่นี้คิกออฟเป็นเวลาตี 3ตรงบ้านเราความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับบังคับทีละถึง3ประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะได้เฮครับ2ประตูคือหูแหว่งนะครับคือสิ่งที่ผมหยิบยกมานะครับคือ2ประตูของลิเวอร์พูลหูแหว่งนะครับคู่นี้นะครับก็จำกันไว้นะครับเคยเจอกันมาหนล่าสุดก็เป็นรายการนี้นะครับที่สเปอร์เอาชนะลิเวอร์พูลมาก่อนในเกมแรกครับ1-0นะครับส่วนฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่ครับลิเวอร์พูลครับเอาชนะคู่แข่ง4เกมแพ้1เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มที่ดีส่วนสเปอร์ก็กระเตื้องขึ้นมาครับในช่วงหลังครับเอาชนะคู่แข่ง3เกมแพ้2เกมนะครับก็ถือว่ามีฟอร์มกลับมาดีแล้วนะล่าสุดก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดมา2-0ในเกมไปเยือนนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับลิเวอร์พูลจะขาดเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับนอกนั้นกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามนะครับส่วนวันนี้ทีมเยือนสเปอร์ขาดเยอะครับอูโดกี้นะครับโรเมโลนะครับแล้วก็ดากูชินครับกองหลังที่มีการบาดเจ็บกองกลางก็เจมส์แมดดิสันนะครับกองหน้าก็โอโดแบร์นะครับติโมเวนเนอร์นะครับโดมินิกโซลันเก้ครับเจ็บทั้งหมดเลยนอกนั้นกุนซือก็พร้อมจัดชุดที่สุดลงสนามเช่นเดียวกันครับสำหรับอังเก้ปอเตโกคูนะครับก็พร้อมจัดชุดใหญ่ฉะกันในเกมนี้ครับวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลครับที่อยากให้เลือกเชียร์ และอยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของ ทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลได้เปรียบทุกๆอย่างครับตัวผู้เล่นดีกว่าครับบาดเจ็บน้อยกว่าได้เปรียบที่เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศด้วยก็แค่2ประตูแล้วพวกเขาก็จะเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับแต่ผมมองว่าการที่จะเอาชนะสเปอร์ถึง3-0ในเกมนี้ผมว่ามันเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมคิดว่าสเปอร์มีฟอร์มที่กลับมาเล่นดีแล้วนะครับให้เลือกเชียร์นะครับเลือกเชียร์ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่จะไม่แพ้นะครับลิเวอร์พูลถึง3ประตูนะครับให้แพ้ได้แค่2ประตูนะครับลิเวอร์พูลชนะ2ประตูก็คือหูแหว่งเราก็ได้1มุมนะครับอย่างที่ผมบอกไปครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะไม่แพ้ลิเวอร์พูลถึง 3 ประตูเป็นทีเด็ดของผมในค่ำคืนวันนี้ครับสรุปแนวทาง 3 ทีมน่าเลือกเชียร์สำหรับผมในค่ำคืนวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านของกาลาตาสลายครับเลอันโซซิดัตแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเป็น 3 ทีมน่าเชียร์ที่น่าเลือกเชียร์ที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้ของผมบาสเทพบอลนะครับก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมครับทัศนฟุตบอลครับบทวิเคราะห์วิจารณ์ของบาสเทพบอลที่ให้กับพี่ๆในทุกๆวันครับผมให้ด้วยหลักการเหตุผลของฟุตบอลและข้อมูลฟุตบอลความน่าจะเป็นล้วนๆเลย ไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้มั่วโซ่ตัวเหลงแบบที่อื่นผมไม่ทำนะครับผมให้ด้วยหลักการครับเหตุผลความน่าจะเป็นครับมาไม่มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วฝากกันไว้ครับพี่ๆท่านไหนอยากได้แนวทางมากกว่านี้ อยากได้มากกว่าหน้าช่องนี้เปิดใจตามเข้ามาได้นะครับมีโปรเจกต์ใหม่อย่างที่บอกต้นคลิปไปนะครับจิ้มเข้ามาเป็นเพื่อนกันครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ